หนิง ปณิตาออกมาชี้แจงแล้วหลังมีคลิปหนุ่มหน้าคล้ายสามีตัวเองควงสาวเที่ยวฮ่องกง เรียกว่าก่อนหน้านี้หนิง ปณิตาออกมาเปิดใจทั้งน้ำตายอมรับว่ามีปัญหากับสามีจริงค่ะ และกำลังอยู่ในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหา และจะทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกสาวคนเดียวที่รักสุดหัวใจ แต่ล่าสุดค่ะช่วงสงกรานต์ที่เรียกว่าร้อนระอุสุดๆนะคะ แต่ก็ยังมีข่าวที่ร้อนดุเดือดยิ่งกว่าแดดสงกรานต์ค่ะ เพราะว่ามีตาดีแอบถ่ายคลิปติดหนุ่มคนหนึ่งควงสาวเที่ยวฮ่องกง แถมหนุ่มคนนี้นะคะหน้าคล้ายกับสามีนางร้ายอีกด้วยค่ะและสาวคนนี้นะคะยังเป็นเพื่อนกับดาราอีกด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่สามีของหนิง ปณิตานั่นเองค่ะ ต่อมาในขณะที่อินสตาแกรมของจินสามีหนิงนะคะได้โพสต์ภาพของการไปดิวร้านอาหารชื่อดังที่ฮ่องกงในช่วงเวลาเดียวกันพอดีค่ะ และในภาพนั้นเองนะคะ นอกจากชาวเน็ตจะเข้าไปถล่มแล้ว ด้านแนนน้องสาวของหนิง ปณิตายังเข้าไปคอมเมนต์อย่างเดือดว่าทำอะไรก็ควรเกรงใจลูก ถึงจะไม่เกรงใจแม่ของลูกเป็นห่วงเธอนะ แต่ก็เป็นห่วงหลานมากกว่า สงสารน้องนิริน แถมด้านหนิง ปณิตาเองค่ะก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ปกป้องสามีอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวเมาซุบซิบอยู่ไม่กี่วันค่ะด้านหนิง ปณิตาก็ดูเหมือนว่าจะออกมายอมรับว่าเป็นสามีตัวเองจริง และชี้แจงแบบชัดๆอีกครั้งว่า ในส่วนของหนิงก็ทราบตามคำบอกมาอีกทีว่าจะต้องไปคุยงานกับ partner ซึ่งว่างตรงกันช่วงนี้เลยต้องจองตั๋วกระทันหัน โดย partner เป็นคนจัดการเรื่องตั๋วทำให้ไม่สามารถจอยทริปกับลูกได้ และไปกลับไม่พร้อมกันเพราะว่าตั๋วแน่นมาก ส่วนจริงเท็จเป็นอย่างไรหนิงว่าน่าจะโทรถามคนสองคนที่ทำให้เกิดข่าวคงให้คำตอบได้ดีกว่าหนิงค่ะ และส่วนที่ว่าบุคคลในข่าวเป็นเพื่อนสนิทกับดาราดัง อย่าไปดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเขาทั้งสองคนก็ทราบเรื่องพอๆกันกับหนิงค่ะ และล่าสุดค่ะเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะเจ๊มอยก็ได้โพสต์ข้อความสนทนา ที่คาดว่าน่าจะเป็นของสาวที่ควงสามีหนิงไปเที่ยวกับเพื่อนดาราค่ะ คุยกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียว โดยเจ๊มอยค่ะบอกว่าเมื่อดาราเห็นข่าวเพื่อนตัวเองยุ่งกับผัวชาวบ้าน จึงโทรหาสาวคนนั้น ฝ่ายดาราบอกว่าว่ายังไงโกหกทำไม ด้านสาวคนนี้ค่ะตอบว่า ต่อไปนี้เป็นเรื่องของฉันกับผัวฉัน เธอไม่ต้องยุ่ง เอาเบอร์จุดๆมา ฉันจะโทรเคลียร์เอง นี่ก็ผัวฉัน ตอนนี้ฉันอยู่กับผัวฉัน ฉันจะโทรเคลียร์ต่อหน้า เรื่องราวจะจริงเท็จแค่ไหนหนิง ปณิตาบอกว่าให้ไปถามทั้งสองคนจะดีกว่าค่ะ